กลับเข้ามาติดตามรายการกันต่อนะคะ อาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์ค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของอุกกาบาตที่ประเทศรัสเซีย
ครับ ครับ
มันสร้างความแตกตื่น เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันเกิดในโลกหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ เกิดขึ้นครั้งนี้ที่แตกตื่นกันเพราะว่าเห็นขณะที่กำลังเกิดขึ้น
<laughs> ค่ะ
มีคนเห็น
ค่ะ
ที่ทังกัสกาเมื่อหนึ่งร้อยปีเศษมาแล้วปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดนั้นนะครับนั้น
ค่ะ อืม
ไม่มีรายงานที่คนเห็นเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นในป่า
เขาบอกว่าเกิด พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ
อืม
ครับก็ถูกก็ปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดนะครับตอนนั้นครับคราวนี้ครั้งนี้นี่มันเกิดขึ้นเรียกว่าภาษาธรรมดาบอกมันเกิดขึ้นแบบจะๆเห็นกำลังเข้ามา
สบายค่ะ ก็ ค่ะ
คนขับรถมาก็มีกล้องพอดีก็ถ่ายขึ้นมา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แล้วก็เอามาใส่ให้ได้เห็นกันในทันที
ค่ะ
แล้วก็ผลมันก็เกิดขึ้นจริงครับ
อือฮึ
มีบ้านที่พังที่ที่ กระจกแตกต่างๆที่ว่าและมีคนเจ็บจริงเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความแตกตื่นขึ้นมาจริงแล้วก็
อือฮึ
แถมหลังจากนั้นใช่ไหมครับไม่นานก็มีข่าว ว่าเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันที่คิวบา
ค่ะ
แล้วก็เกิดที่แคลิฟอร์เนีย
อืม
แต่ความจริงไม่ใช่นะครับไม่หรอกครับที่คิวบานั้นก็เป็นเพียงรายงานข่าว
ค่ะ อืม
แต่ว่าเมื่อตรวจสอบจริงเข้าแล้วไม่มีอะไรไม่มีเรื่องราวใหญ่โตขนาดนั้นที่แคลิฟอร์เนียก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็รัสเซียก็รับเต็มๆนะครับ
เช่นกัน อือฮึ
แต่ว่าที่เป็นของจริงอย่างหนึ่งก็คือการมาของเจ้า ดี เอ หนึ่งสี่ ดาวเคราะห์น้อยนะครับ
ค่ะ
มันก็มีประเด็นน่าสนใจครับคุณกิตมาและท่านผู้ชมครับว่ามีคนถามผมมาด้วยกันว่าเอ๊ะสองนี้มันเกี่ยวกันหรือเปล่า
นั่นสิคะ
บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นทับหน้า
เออมาก่อน
ของเจ้า นิว เอ
มาดูลาดราวก่อน
หรือเปล่ามาดูเราแล้วมาถล่มซะก่อน
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จะได้ดูว่าน่าจะถล่มต่อไหม
<laughs>
พอเห็นว่าเอ๊ะเจ็บแค่นี้ก็เลยไม่ถล่มต่อหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เรียนหนึ่งครับว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ
อืม
เหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้เอ่อทำไมจึงไม่เกี่ยวกันก็เพราะ
นิดหนึ่งค่ะ อาจารย์อธิบายก่อนว่าไอ้เจ้าดาวเคราะห์น้อย
ครับ
สองศูนย์หนึ่งสอง ดี เอ สิบสี่ เนี่ย
ครับ
มันคือดาวเคราะห์น้อยที่ มีการมองว่ามีการคำนวณว่าจะพุ่งมาเฉียดโลกมากที่สุดอ่า
อันนี้ เฉียดโลกครับแล้วก็ทราบล่วงหน้ามา
อ่า
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
แรกๆค่อนข้างที่จะ วิตกกัน
ค่ะ
เพราะว่าข้อมูลยังน้อยอยู่
อ่า
เนื่องจากว่าข้อมูลจะคำนวณได้จากวิถีโคจรของมัน
ค่ะ
ยิ่งได้ข้อมูลมาก
อืม
ก็จะชัดเจนขึ้น
ค่ะ
แรกๆก็ โอกาสมีอาจจะชนโลก
ค่ะ อือฮึ
ได้แต่ว่าเขาก็บอกว่าต้องได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะอย่าเพิ่งแตกตื่น
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
จนกระทั่งมาประมาณสัก สามหรือสี่เดือน
ค่ะ
ก่อนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ปีนี้
ค่ะ
วันตามนัดนั่นนะครับ ฝ่ายผู้ติดตามเรื่องนี้ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายนาซาเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีทั้งองค์กรด้านวิทยาศาสตร์นะครับองค์กรทางด้านนักดาราศาสตร์อาชีพเขาก็มีการติดตามเรื่องราวเหล่านี้แต่นาซาค่อนข้างที่ออกมาชัดเจนเพราะคนก็สนใจนั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
ก็ออกมาบอกว่า มั่นใจแล้ว ว่ามันจะเฉียดโลกในระดับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเหนือพื้นผิวโลก
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ ก็แต่ว่ามันจะที่ว่าคนก็ยังวิตกอยู่ดีเพราะมันจะเข้าใกล้โลกกว่าดาวเทียม
อืม ค่ะ
ค้างฟ้า
ค่ะ
อย่างเช่นดาวเทียมไทยคม
ที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้
อย่างนี้นั่นแหละครับมาเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยแต่ก็ว่ามันไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ที่บอกไม่เกี่ยวข้องก็เพราะว่าเจ้าอุกกาบาตที่รัสเซียนั้น กับเจ้าดาวเทียมไอ้เจ้าดาวเคราะห์น้อยดี
ดาวเคราะห์น้อย
เอ็น สี่ นั้น ตอนที่อุกกาบาตชนโลกหรือตกที่รัสเซียมันอยู่ห่างกันประมาณ ห้าแสน กิโลเมตร
วงโคจรห่างกันใช่ไหมคะ
ตำแหน่งเลย
ตำแหน่งห่างกัน
หมายถึงตำแหน่งและนี่จะห่างกันประมาณ
อ่าฮะอ่าฮะ
ห้าแสน กิโลเมตรและที่สำคัญนะครับวิถีโคจรก็ต่างกันด้วย
ค่ะ อืม
เจ้าอุกกาบาตที่รัสเซีย ถ้าดูจากข้อมูลที่ใช้กันนะครับ
ค่ะ
มันแค่มันมาจากทางทิศ จากทางซ้ายไปทางขวา
อืม
ของนะครับ แต่ว่าหรือว่าทางตะวันตกไปตะวันออกหรือประมาณนั้นแต่เจ้าดาวเคราะห์น้อย ดี เอ็น สี่ เนี่ยมันจะมาจากทางใต้
อือฮึ
ไปทางเหนือ
อ
วิถีโคจืรมันมันไม่เกี่ยวพันกันเลยครับเพราะฉะนั้นและข้อสำคัญมากก็คือ
ม มัน ค่ะ
มีการ คาดการณ์ที่ว่าเราสามารถจะเห็นมันได้นะแต่ไม่ใช่ด้วยตาเปล่าเจ้าดาวเคราะห์น้อยนั้นแต่สามารถจะถ่ายภาพได้กล้องโทรทัศน์ที่เขาจับได้มานานแล้วล่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเฝ้าตามอยู่เรื่อยกล้องโทรทัศน์ในเมืองไทยเราก็จับได้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ในช่วง คืน วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เวลาประมาณตีสองครึ่งนั่นแหละครับ
ค่ะ
ก็ถ่ายภาพได้จากเล็กเห็นมาอันนี้เป็นกล้องของไทยเราเองก็น่าภาคภูมิใจจับได้เช่นเดียวกันครับ
อ่า ค่ะ อาจารย์คะ เป็นเพราะว่าคนไปสนใจเจ้าดาวเคราะห์น้อย ดี เอ หนึ่งสี่ นี่หรือเปล่าคะคนก็เลยแบบว่าอีกส่วนหนึ่งก็เลยไม่ได้ดูว่าไอ้อุกกาบาตที่ไปชนที่รัสเซียเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่รัสเซียนี้เรียกว่าคาดไม่ถึงจริงๆมันจู่โจม
ดูก็ไม่ได้เหรอคะอาจารย์
มันจู่โจมจริงๆครับก็มีประเด็นน่าสนใจเอ๊ะทำไม
ค่ะ อืม ไม่เห็นเลยเหรอมันจะเข้าใกล้มาอะไรยังไง
ไม่ได้ นาซาก็ถูกกล่าวหานะครับทำไมไม่เตือนล่วงหน้า
ใช่ไหมคะอาจารย์ นั่นสิ
แล้วก็มีหลักฐานถึงที่บอกว่ามีนักการเมืองใช่ไหมครับของรัสเซียกล่าวหาเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่อุกกาบาตหรอกมันเป็นอาวุธลับแบบใหม่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ของอเมริกา
ค่ะที่ส่งมาโจมตี
ที่ส่งมาโจมตี
รัสเซีย
รัสเซียอย่างนี้นะครับ
ค่ะอ่าฮะ
ที่ ไม่สามารถเตือนล่วงหน้าได้ก็ดังที่ท่านอาจารย์สมิทท่านพูดนะครับ
สมิธบอกไปแล้วค่ะ
ก็จะอธิบายเพิ่มเติมหน่อยกันนะครับว่า
อืม
คือจริงๆแล้วทุกวันนี้ วงการดาราศาสตร์นะครับ ถือว่าเรื่องโลกจะถูกชนนั้นหรือการโลกถูกความนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เพราะมันเคยเกิดมาแล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นอีก
อืม
นะครับเขาก็มีการตั้งหน่วยนะครับเฝ้าระวังอย่างเต็มที่แล้ว
ค่ะ
แต่เขาจะจับตาดูนะครับค้นหามัน ส่วนใหญ่มุ่งไปที่เจ้าดาวเคราะห์น้อยขนาดประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรขึ้นไป
อ๋อ
เพราะพวกนี้อันตราย
ค่ะ
ก็นึกภาพแล้วกันครับว่า ตอนไดโนเสาร์สูญพันธุ์มันเกิดจากดาวเคราะห์น้อยขนาดสิบกิโลเมตรชน
อืม สิบกิโลเมตร
ถ้าขนาดหนึ่งกิโลเมตรชนโอ้มันมันก็รุนแรงมากน่ากลัวมากทีเดียวครับ
มันก็น่ากลัวพอกัน <laughs> ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นนะครับเมื่อปีสองพันสอง
ค่ะ
นั้นก็แตกตื่นกันครั้งหนึ่งขออนุญาตอันนี้อย่างหนังสือเล่มนี้
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวฉันจับไปให้
เป็นหนังสือเล่มนี้ที่
ค่ะ
ที่ผม ในช่วงนั้นปีสองพันสองก็มีเรื่องแตกตื่นกัน มีการค้นพบดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง
ค่ะ
มันอาจจะชนโลกในอีกสิบเจ็ดปีข้างหน้า
อือฮึ
ในปีนั้นนะครับก็คือปีสองพันสิบเก้า
ค่ะ
มันจะชนโลกหรืออาจจะชนโลกเราก็แตกตื่นกันมาก
อือฮึ
ทีเดียว ก็มีคำถามเยอะมากมาที่ผมหรือทางวิทยุทางทีวี ก็ ผมก็เลยนำคำถามเหล่านี้ครับ
อือฮึ
มาเขียนลงหนังสือพิมพ์แล้วก็มารวมเป็นเล่ม
ค่ะ อืม
ครับ ก็มัน เขาติดตามที่ทราบล่วงหน้าก็เพราะว่า เรามีความสามารถครับกล้องโทรทัศน์ส่วนใหญ่นะครับ จะตรวจจับได้ถ้าขนาดประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรขึ้นไป แต่ต้องสนใจเฉพาะพวกที่จะมาเฉียดโลกนะครับ
ค่ะ
ในอวกาศจริงๆแล้วมันมีดาวเคราะห์น้อยเยอะแยะ
ใช่ไหมคะชนตลอดเวลา
ที่มาก ไม่ถึงกับชนตลอดเวลาที่ชนตลอดเวลานั้นเป็นอุกกาบาต
ไหมคะ อืม
อุกกาบาตที่ชนเราตลอดเวลานั้น เป็นจริงนะครับโลกเราถูกชนตลอดเวลาเลย
ตอนนี้เราก็ยังถูกชนอยู่แต่ว่าไม่รู้สึกมันเล็กมาก
นี่ก็ยังถูกชนอยู่แต่มันจะขนาดเล็กๆและเวลามันเข้ามาสู่บรรยากาศโลกมันก็จะเสียดสีกับบรรยากาศแล้วก็ลุกไหม้
อ่าฮะ อือฮึ ค่ะ
กลางคืนจะเห็นเป็นดาวตกสวยซะอีก
อืม <laughs> อ๋อใช่ใช่
คนจะชอบดูนะครับแต่บอกอย่าไปชี้มันนะอะไรประมาณนั้นเป็นความเชื่อนะครับเขาจึงชี้ได้ครับชี้ได้ชี้ดูได้เออนั่นก็น่าสนใจดี
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ อ่า
เออเขาจะสนใจเฉพาะเป็นหลักๆนะครับหาเจ้าดาวเคราะห์น้อย
<laughs> อืม
ขนาดหนึ่งกิโลเมตรขึ้นไป
ขึ้นไปอ่า
อันนี้เจอแล้วก็จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราคาดนะครับจะคุกคามโลกนะ
อือฮึ
อันนี้หมายถึงที่คุกคามโลกนะคาดว่าจะมีประมาณ สามพัน ดวง แต่ว่าตอนนี้พบแล้วก็ยังไม่หมดนะครับ
ค่ะ
เจอแล้วจำนวนหนึ่งยังมีอีกแต่อยากจะบอกไม่ต้องวิตกนะครับ
อือฮึ อืม
เพราะพวกนี้เราจะทราบล่วงหน้านาน
อ๋อเพราะมันมีกล้องอ่ะมีกล้องมันจะเห็น
มันใหญ่ มันใหญ่และมันใหญ่ด้วยแต่ว่าเจ้า
ค่ะ
ดี เอ หนึ่งสี่ นี่นี่มันก็เล็กกว่า
ค่ะ
มันก็แค่สิบเจ็ดเมตรแต่ก็ถือเป็นดาวเคราะห์น้อย
อ่า ตกลงมันผ่านไปหรือยังคะอาจารย์ผ่านไปแล้วนะ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วแต่ จริงๆแล้วเจ้าดาวเคราะห์น้อยนี้มันจะแวะเวียนมาเยี่ยมเราทุกปีนะ
<laughs> ค่ะ
เกือบจะทุกปี
อืม
คือมันมีวิถีโคจรรอบดวงอาทิตย์
อ่าฮะ
แบบเดียวกับโลกเราโคจรรอบดวงอาทิตย์อะรอบหนึ่งสามร้อยหกสิบหกวัน
ค่ะ
ก็พอๆกับโลกเรา
อืม
โคจรรอบดวงอาทิตย์นั่นแหละ
อือฮึ
เพียงแต่ว่า ตำแหน่งตอนที่มันมาใกล้โลกที่สุดนั้นมันจะไม่คงเดิมหรอก
อือฮึ
ครั้ง ปีหน้ามันก็มาอีก
อืม
แต่อยู่ห่างจากเรามากครับเป็นล้านล้านกิโลเมตรเราก็เลยไม่วิตกกับมัน
อือฮึ อืมอืม อือฮึ
แต่จะมีบางช่วงครับในอนาคตมันจะเฉียดใกล้เรา
แต่คำนวณได้
เข้ามาอีกคำนวณได้ล่วงหน้า
อ่าฮะ
ตอนนี้เขาคำนวณได้แล้วครับก็อยากจะบอกให้สบายใจ
ค่ะ
ว่า มั่นใจว่าในอีกประมาณสักหนึ่งร้อยปีข้างหน้า
อ่าฮะ
โอกาสที่เจ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้
จะมาเยี่ยมเยียนเราอีก
จะชน จะเยี่ยมเยียนเนี่ยมันมาทุกปี แต่จะชนโลกนั้น
<laughs> อ่า
ค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ยกเว้นมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เช่น
เนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการโคจรมันนั้นขึ้นอยู่กับอิทธิพลของแรงดึงดูด ของโลกของดวงจันทร์ของดวงอาทิตย์ของอย่างอื่นด้วยและโอกาสถ้าตัวมันเองถูกชน
อืม อ๋อจากดาวดวงอื่นชนมาหรือเปล่าคะหรือว่าไง
มันอาจจะถูก วัตถุอย่างอื่นชน
ชนมาอ่า
อย่างนี้นะครับ
มันก็จะเปลี่ยนทิศทาง
มันก็จะเปลี่ยนทิศทางได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าต้องติดตามดูมันตลอดเวลาแต่ว่าพวกนี้ก็ยังจะบอกว่าไม่ต้องวิตกมากมายแต่ว่าเจ้าอุกกาบาตที่รัสเซียอันนั้นต้องยอมรับว่าน่ากลัว
อ๋อ ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าเราไม่ทราบล่วงหน้าเลย
อืม
ที่ไม่ทราบล่วงหน้าก็เพราะว่าหนึ่งมันมีขนาดเล็ก
ค่ะ
ขนาดเล็กและขนาดสิบสี่เมตรสิบห้าเมตรนี่เนี่ย
ถือว่าเล็กเหรอคะอาจารย์
ถ้าตั้ง เล็กครับ
เหรอ
แต่ถ้าตั้งใจจับมันและรู้ล่วงหน้าจับได้
จับใช่ไหมคะ
แต่เนื่องจากว่ามักจะไม่รู้ล่วงหน้า
อืม
ภาพแรก ที่เขาจับมันได้นะครับเป็นภาพจากดาวเทียมในอวกาศ
ค่ะ
แต่เห็นมันตอนที่มันเข้ามา
เข้ามาแล้วอ๋อ
ในบรรยากาศแล้ว เพราะฉันไม่ได้เห็นมันตอนมันเป็นก้อน
อ่าอ่าค่ะ
<laughs> เป็นก้อนแต่เห็นตอนมันพุ่งเข้ามาเป็นทางแล้วเพราะฉะนั้นถามว่า
ค่ะ อ่าฮะ มันก็ป้องกันยากแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ป้องกันไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
มันมีประเด็นน่าสนใจผมถ้าส่วนตัวผมเชื่ออย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
มันจะทำให้ตอนนี้องค์กรที่เรียกว่าเฝ้าระวัง
อือฮะ
ดาวเคราะห์น้อยหรือจะ
ตื่นตัวมากขึ้นนะอาจารย์
ยิ่ง เพิ่มขีดความสามารถ
อ่า
ในการที่จะต้องจับวัตถุ
ที่มันเล็กมากขึ้น
ที่เรียกว่า ขนาดไม่กี่เมตร
ค่ะ
ว่าทำได้หรือไม่ได้ไม่ง่ายนะ
อืม <laughs> ค่ะ
ไม่ง่ายเพราะมันมีมากมันมีมาก
อืมอืม
นะครับแต่ก็ เอ่อก็ก็อยากจะเรียนว่า เรามันน่ากลัวไหมก็ยอมรับว่าน่ากลัว
อืมอืม
น่ากลัวนะครับเพราะถ้ามันชน เข้าเมืองใหญ่จริงๆตุมๆเลย
ถ้าสมมติมันโดนคนขึ้นมาล่ะคะอาจารย์
โอ้ถ้าคนโดนตนก็แน่นอนครับไม่รอดแล้วครับ
ใช่ไหมคะ อืม
ก็ก็รุนแรงนะครับรุนแรงมากทีเดียวครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะงานใหม่ของหน่วยงานเฝ้าระวังที่จะต้องเฝ้าระวังเจ้าอุกกาบาตที่มันขนาดเล็ก
เขา ผมคิดว่าเขาคงต้องพยายามเพิ่มขีดความสามารถ
เอ่อ
ในการที่จะ จับ
จับ
ไอ้เจ้าพวก ที่มันเล็กกว่า
ค่ะ
ดาวเคราะห์น้อย ดี เอหนึ่งสี่
อือฮึ ค่ะ
ว่าให้ เราจับพวกนี้ได้มากที่สุดก่อนที่มันจะมาชนโลกแต่ก็ไม่หมดหรอกครับ
อืม อืม อืมอืม
ไม่หมดเพราะมันเยอะ
เอาดวงที่ว่ามันเข้าใกล้โลกมากที่สุดก็พอนะคะอาจารย์เนาะ
มันมีเยอะ เอา แล้วก็บ่อยๆนะครับ บางทีมันก็เรามาเจอมันตอนนั้นผ่านไปแล้ว
อ่า
อย่างเช่นการค้นพบดาวเคราะห์น้อย ดี เอ หนึ่งสี่ ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เขาพบมันตอนที่มันเฉียดโลกไปแล้ว
อืมโชคดีนะคะอาจารย์
ไม่ได้เจอมันก่อนที่มันจะมาถึงโลกนะครับแต่มันเฉียดโลกไปแล้วแต่มันไม่ชน
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็มาเจอมันตอนนั้นถึงว่าประกาศกันบอกว่าโจเจอในตอนนั้นครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความแตกต่างกันผมเชื่อว่า
เดชะบุญ
องค์กรที่เฝ้าระวังเรื่องนี้ก็ต้องมีงานหนักขึ้น
ค่ะ
นี่เพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ถามว่าทำไมครั้งนี้จึงมีคนเจ็บมากมาย
อือฮึอือฮึ
ทำไมที่ทางกัสกาจริงๆแล้วรุนแรงกว่าครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีคนเจ็บก็ผม
อันนั้นมันเกิดในป่าใช่ไหมคะ
มันเกิดในป่าครับประชาชนคนเดี๋ยวนี้มากขึ้น
อือฮึ อืม
คนบุกรุกพื้นที่ป่า
<laughs>
มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์คะแล้วทำไมมันไปโยถึงประโยงกับความเชื่อคำพยากรณ์ของไม่ว่าจะเป็นนักบุญมาลาไคก็ดีหรือว่า นอสตราดามุสที่มีการทำนายเอาไว้ว่าโยงไปถึงเรื่องของคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกเลยที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีพระสันตะปาปาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองพระองค์ก่อนที่จะถึงจุดจบของโลก องค์ปัจจุบันที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งเนี่ยนะคะเป็นชาวยุโรปด้วยเป็นองค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ครับ ครับ ครับ
เป็นชาวเยอรมัน
ครับ
เอ๊ะแบบนี้ โลกจะแตกใช่ไหม
ครับถามว่าทำไมจึงมีการโยงอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมดาครับ
นั่นสิคะอาจารย์ อืม
เพราะว่าโลกเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมาย
ค่ะ
คนเราก็จะมีความเข้าใจ
อืม
ความเชื่อทั้งส่วนตัว
อืม ค่ะ
นะครับและมีจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นนัก มองหาโอกาส
อืม
ที่จะเชื่อมโยงบางอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็อาจจะเกิดประโยชน์บางอย่างอาจจะนำผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเรื่องแม้แต่กลายเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดรายได้อะไรขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าก็ใช่ครับก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ด้วยความเชื่อจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
ครับว่ามันโยงอย่างนั้นได้ไม่ได้
ทำไมเข้าไปโยงกันได้อะคะอาจารย์
เอ่อก็ต้องวิเคราะห์แต่ละอัน
อืมอืม
ต้องวิเคราะห์แต่ละอันอย่างเช่นกรณีขององค์พระสันตะปาปานะครับนั้นก็ถามว่าก็ใช่ครับเดือนนี้ก็จะมีการประชุมขององค์พระสันตะปาปา
ค่ะ นั่นสิคะ ค่ะ
เป็นพระพระผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับที่จะต้องมาเลือก
ค่ะ อ่าฮะ
องค์พระสันตะปาปาองค์ใหม่
องค์ใหม่ค่ะ
นะครับที่ได้ประกาศลาออกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีผลทันทีตั้งแต่วันประกาศ
อืม
นั่นแหละ
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีก็ก็เร็วๆนี้แล้วก็เป็นการแค่การโยงกันเท่านั้นเอง
เหมือน เหมือนเป็นการเหมือนเหมือนกับว่ากำลังหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์เกี่ยวไหม
นั่นนั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในพระคัมภีร์พระไบเบิลนะครับนั้นก็มีความพยายามในการที่จะค้นหาความหมาย
ค่ะ อืม อืม
ว่าได้เตือนอะไรบางอย่างไหมเกี่ยวกับวันสิ้นโลก
อื มค่ะ
แม้แต่ทางพุทธศาสนาของเราใช่ไหมครับก็ยังพูดถึงการสิ้นสุดของยุคขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
ค่ะ อืมปัจจุบันค่ะ
ที่จะมีช่วงเวลาจาก ห้าพัน ปี
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กึ่งศตวรรษ
สองพัน
ไอ้กึ่งกึ่งพุทธกาล
ค่ะ
แล้วประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สองพัน ห้าร้อยปี
ปีมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อีก สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
สองพันห้าร้อย
ปี
โห
ก็จะวันสิ้นพุทธกาล
ค่ะ
ของช่วงนี้
อืม
แล้วก็จะมี
ยุคพระ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหม่เป็นพระศรีอาน
องค์ใหม่พระศรีอาน ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแต่ของศาสนาพุทธก็ดีอย่างหนึ่ง
เป็นยุครุ่งเรืองอ่า
แต่ดีว่าจะเป็นยุคที่คนจะมีความสุข
ค่ะ
อยู่กันอย่างแท้จริง ก็เป็นเรื่องของความ
อ่า ความเชื่อ
เชื่อความเชื่อมโยง
ค่ะ
ต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็เกิดขึ้นได้
บ้านตอนนี้บ้านเราก็อยู่ในยุคภาษีอานไปก่อน <laughs> จ่ายภาษีกันอานเลยเพราะฉะนั้นความเชื่อนั้นมันเป็นส่วนที่
ถูกต้องครับ ครับ คงห้ามไม่ได้ครับ
แบบ ห้ามไม่ได้อะฮะ
คงห้ามไม่ได้ถามว่าเอ๊ะแล้วจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างไหม
นั่นสิคะ
ผมคิดว่าก็ ในจริงๆแล้วผมก็ยังเคารพในเรื่องของภูมิปัญญา
อือหือ
หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้แม้แต่วิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็เกิดขึ้นมาจากความเชื่อ
อืม
ความพยายามที่จะเข้าใจธรรมชาติก่อน
ค่ะ
แต่ก่อนนี้ไม่รู้จักแล้วครับ ว่าดาวมันคืออะไรไงบ้างเพราะฉะนั้นก็มาจากความพยายาม
อืม
ที่จะเข้าใจแล้วก็ตีความแล้วก็สร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมาเพื่อยึดเหนี่ยว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น จึงเกิดจริงๆแล้วก็มาเป็นรูปแบบของโหราศาสตร์ก่อน
ค่ะ
เรื่องของอิทธิพลดวงดาวต่อมนุษย์เราเพราะว่ามนุษย์มองดูดวงดาวแล้วก็ดูโลกเหตุการณ์บนโลกเราเกิดเหตุอย่างนู้นอย่างนี้และอธิบายไม่ได้
อืม อืม
ทำไมดาวมันคืออะไรก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมน้ำจึงไหล
อืม
ทางนี้ก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ อืม
ทำไมจึงเกิดโรคระบาดก็ไม่เข้าใจ
พระอาทิตย์ขึ้นทางนั้นอ่า อืม
ก็บอกว่ามันน่าจะเป็นอิทธิพลของสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
อือฮึ
ก็นี่ครับเป็นที่มาของมัน เพราะฉะนั้น แรกๆนะครับวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มี
ค่ะ
ต่อต่อมา มาเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ๆก่อน ที่เรียกว่าเป็นปรัชญา เช่นโลก โลกเกิดมาอย่างไรชีวิตเกิดมาอย่างไรจักรวาลคืออะไรมาจนกระทั่ง คำถามเหล่านี้เริ่มมีคำตอบที่ตรวจสอบได้
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็จึงเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์ก็เกิดจากสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับเกิดจากความเชื่อเกิดจากความพยายามเกิดจากเรื่องจินตนาการ
ค่ะ
สำคัญมากๆทีเดียวครับ
ดิฉันจะโยงไปถามอาจารย์พอดีเลยค่ะว่าเราพูดกันมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเฮ้ยภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเราดูหนังโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดใครได้ชมหนังวิทยาศาสตร์เอ่อหนังเกี่ยวกับเรื่องเรื่องดาวเรื่องการไปทำลายอุกกาบาตที่มันจะพุ่งชนโลกเรื่องที่เด่นชัดก็คือเรื่องอาร์มาเกดดอน
ครับ ครับ ถูกต้องครับยังมีสองเรื่องนะครับเรื่อง
เรื่องอะไรอีกเรื่องคะ
Deep Impact ก่อน Deep Impact นี้จะเป็นจะเป็นดาวหางคุกคามโลก
Deep Impact อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเรื่อง Deep Impact นี้มาจากเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ของอาร์เธอร์ซีคลาร์ก
อ่าฮะ
แต่ว่าที่ดังกว่าคืออาร์มาเกดดอน
อาร์มาเกดดอน
นะครับอาร์มาเกดดอนเพราะว่าอาร์มาเกดดอนนั้นเป็นดาวเคราะห์
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
น้อย
อ่าฮะ
ที่จะมันจะชนโลกละ
มันเป็นความเป็นไปได้ที่เราก็เชื่อกันอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
คราวนี้มันน่าสนใจไงครับว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังนะครับเขาก็ใช้วิธีการที่ต่อต่อสู้กับมัน
อ่าฮะ อ่า
โดยใช้ระเบิดนิวเคลียร์
ค่ะ
ถามว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในหนังนั้นเป็นจริงได้หรือไม่ได้ระเบิดนิวเคลียร์ทำอย่างนั้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
จะทำสามารถหยุดยั้ง ป้องกันโลกได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะครับ
เหรอคะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าระเบิดนิวเคลียร์แค่นั้น
อ่าฮะ
กับดาวเคราะห์น้อยในหนังนะครับ
ที่มัน อ่าฮะ
ขนาดดูเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดบอกว่าพอๆกับเท็กซัส
อ่าฮะ โอ้โห
พื้นที่พื้นที่นะครับขนาดของมันใหญ่ใหญ่มาก
โอ้ ค่ะ
ตามในหนังนะครับ
นิวเคลียร์ก็เอาไม่อยู่อ่ะ
เอาไม่อยู่ครับขนาดนั้นไม่อยู่ครับแต่
อืม
ไม่ได้แปลว่าคนสร้างหนังเขาไม่รู้
ค่ะ
จริงๆแล้วหนังวิทยาศาสตร์เหล่านี้น่าสนใจเพราะเขาจะมีนักวิทยาศาสตร์เป็นที่ปรึกษา
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
และเขาต้องแยกแยะเหมือนกันครับ
ต้อง research ก่อนด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้เขาต้องวิจัยต่างๆครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะเขาไม่รู้หรือว่าเนี่ยทำอย่างนี้มันไม่ได้ผลนะจริงๆเขาก็รู้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็คล้ายๆว่าเอาละก็นี่คือภาพยนตร์แล้วนะ
อ่า <laughs> อ่าอ่า
ก็มีเจิมจินตนาการเข้าไปให้มันเกินจริงขึ้นมาหลายอย่างก็เป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลายอย่างก็ไม่เป็น
อ่า
ตรงนี้ครับผมว่าน่าสนใจเพราะเราดูหนังวิทยาศาสตร์บางคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ประเภทเขาเรียกว่าเป็น สุดโต่งนะครับก็ไม่ชอบ
ค่ะ อ่า
หนังนี่มันผิดไอ้ตรงนั้นผิดไอ้ตรงนั้นผิดแล้วก็รำคาญอย่าไปดูมันสำหรับผมเฉยๆนะครับผมกลับสนุก
มันไม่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 เป็นจริงอ่า ค่ะ อืม
ผมว่าเราดูหนังพวกนี้ สนุกกับมันดิ
อืม
แล้วก็ทดสอบความรู้ของเราเออเออไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เออใช่นะ
<laughs> มันจะเป็นไปได้ไหมอ่าฮะ ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็อย่างนี้แหละ
อ่าฮะ
อันนี้มันเกินจริงแล้วล่ะ
อ่าฮะ
เออเกินจริงเพราะอะไรยังไงบ้างก็สนุกได้แต่ถูกต้องครับหนังอาร์มาเกดดอนนั้นในแง่ใช้ระเบิดนั้นไม่ได้ผล
อ่าอ่า อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับไม่ได้ผลหรอก
อ่าอาจารย์ครับ
ครับ แต่ต้องอย่างที่ย้ำนะครับคนสร้างหนังไม่ใช่ไม่รู้
อืม
คนสร้างหนังเขาก็รู้
ก็คือเพิ่มความเพิ่มอรรถรสในหนัง
แต่เขาเขาบอกว่านั่นยอมรับว่าเป็นการที่ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นหนังที่จะสร้างได้
อ่า อ่า ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติจบแล้วแบบไม่สามารถจะทำลายอุกกาบาตได้มันคงเศร้าเหมือนกันนะ <laughs> มันมันคงจบเป็นโศกนาฏกรรมเหมือนกัน
แน่นอนครับ บรูซวิลลิสก็คงสละแค่ไปก็ไม่พอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกสาวที่อยู่บนโลกก็คงไม่รอด
ก็คงไปหมดนะคะอาจารย์อาจารย์คะมันมีความมันมีความคิดที่เขาพูดกันมาเยอะนะคะหลายคนก็เคยคุยกับดิฉันว่า
ไปด้วย ครับ ครับ
ไอ้จินตนาการของคนเราเนี่ยไอ้ที่บอกเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสองก็ดีอาร์มาเกดดอนก็ดีหรือ Deep Impact ก็ดีเนี่ยเหตุการณ์ที่อุกกาบาตจะชนโลกโลกจะสิ้นสลายไปเนี่ย มันเกิดจากจินตนาการของคนที่คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้น เป็นไปได้ไหมคะว่าพอจินตนาการของคนมันไปมากๆมากๆเนี่ยมันทำให้เกิดปรากฏการณ์นั้นขึ้นจริงๆได้
ผมคิดว่ามี มีประเด็นน่าสนใจถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้เป็นไปได้
ค่ะ อืม
เพราะว่าจินตนาการเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์เลยนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีใครกล้าคิด แปลก ถ้าไม่มีใครกล้าคิดไกล
คิดนอกกรอบ
นะครับคิดนอกกรอบด้วย
อืมอืม
คิดไกลกว่าคนอื่นเขาด้วย วิทยาศาสตร์จะไม่ก้าวหน้าเลยครับ
อืม
แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ ที่คนสำคัญของโลกนะครับบางครั้งก็ คิดบางอย่างแต่บอกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่น่าจะใช้ได้นะ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเกิดอย่างนั้นแม้แต่ไอน์สไตน์เองก็ยังผิดนะครับ
ค่ะ
แต่คิดผิดของไอน์สไตน์นั่นก็กลับทำให้วิทยาศาสตร์ก้าวหน้า
อืม
ครับเพราะไอน์สไตน์เคยบอกว่าคือมีคนถามไอน์สไตน์นะครับที่บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าจะเกิดเหตุเรื่องของทางทฤษฎีใช่ไหมครับทางควอนตัม ว่าอนุภาคสองตัวเนี่ย ที่มันเกิดเป็นคู่นะครับแล้วมันแยกออกจากกันทันทีทันใดเนี่ยไปไกลกันมากทันที
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเราทำอะไรกับตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะรู้ทันทีเลยเกิดเหตุขึ้นมาทันทีอย่างนี้
อืม
ถามไอน์สไตน์เป็นไปได้ไหมว่าไอน์สไตน์บอกเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าอะไรแสดงว่าไอ้เจ้าตัวหนึ่งมันสามารถส่งข่าวสารให้ตัวหนึ่งได้ทันที
อืม
มันก็ผิดกับหลักทางธรรมชาติที่ไอน์สไตน์ตั้งขึ้นมา
อืม
จากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เองบอกว่าไม่มีอะไรเดินทางเร็วเท่ากับแสงได้
ค่ะ
แต่ถ้าเจ้าวัตถุสองตัวนี้อนุภาคสองตัวนี้ไปอยู่คนละซีกของจักรวาลเลยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มัน ทำได้บางอย่าง เปลี่ยนแปลงบางอย่างปั๊บอีกตัวหนึ่งก็เปลี่ยนทันทีด้วย
อือฮึ
นั้นมันต้องส่งข่าวสารกันได้แต่นั่นแหละครับ
อืม
ที่ไอน์สไตน์บอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็ทำให้คนไม่หยุดนะ
อ่าเหมือนท้าทายว่าอ่า
คนก็พยายามไม่หยุดเออมันท้าทายดีแล้วก็บอกได้ครับว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
มันเกิดได้นะครับเรื่องของ quantum entanglement
อ่าฮะ
ภาษาไทยเรายังไม่มีนะครับผมเลยใช้คำว่าความพัวพัน
ค่ะ ความ
ทางวิทยาศาสตร์คืออนุภาคสองตัวนี้มันจะเกิดเฉพาะกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
ที่ พลังงานบางอย่างนะครับเช่นอนุภาคของแสง มันจะสลายตัว
ค่ะ
และจะเกิดอนุภาคสองตัว
อ่าฮะ
มันจะวิ่งออกจากกันทันทีคนละทางด้วยนะครับ
ค่ะ
ทันทีเลยมันจะคู่กันครับไอ้สองตัวนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ใช่ครับตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาสามารถที่จะเหมือนกับย้ายสัสอนุภาคจากอันหนึ่งไปยังตัวหนึ่งได้แต่จริงยังไม่ได้นะแต่แค่
ไปอีกอันหนึ่ง ค่ะ
รู้แล้วทำอะไรตัวนี้อีกตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาได้
อือฮึ
อันนี้ก็เกิดขึ้นเพราะความท้าทายไอน์สไตน์ก็เนี่ยครับบอกว่าถึงแม้ฉันบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะเธอก็ต้องทำต่อ
อืม อืมอืม
ให้ได้ขึ้นมาจินตนาการมีส่วนครับแต่บางครั้งก็ต้องระวัง
ค่ะ อืม
จินตนาการบางทีมันมีเส้นแบ่ง บางๆมากระหว่างจินตนาการนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์
<laughs> กับ ค่ะ
กับจินตนาการนำไปสู่ความฟุ้งซ่าน
เพอเจออะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับ และประเด็นปัญหามันแปลกตรงนี้ครับมันไม่มีป้ายบอกด้วยสิ
ใช่ไหมคะว่า
บอกว่า
อันไหนสร้างสรรค์
เรื่องนี้มันนี่มันสร้างสรรค์นะ
อันไหนฟุ้ง
แต่แต่แต่ว่ามันมันมีครับมันมีบางอย่างที่ผมว่าพอเป็นแนวทางได้
ค่ะ
คือวิถีของเขาเรียกผมอยากจะบอกว่าวิถีของอัจฉริยะแล้วกันนะครับ
อือหือ
จะคล้ายๆกัน
ยังไงคะอาจารย์
เป็นคนกล้าคิดเป็นคนที่กล้าคิดแปลกๆนะครับไม่คิดเหมือนคนอื่นเขาหรอก
อืม ค่ะ
และก็วิถีคนเหล่านี้สมัยเป็นเด็กจะมีความสุขนะเขาจะสนุกเขากล้าคิด
ได้คิดได้อ่า
และไม่มีใครไป
ปิดกั้นจินตนาการเขาได้ค่ะ
ไปเบรกเขา ยกเว้นบางประเทศ
อ่า
<laughs> ที่ไม่ชอบให้เด็กคิดอะไรแปลกๆอันนี้ไม่ได้ว่าใคร
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ประเทศนั้นเขาก็พัฒนาแล้วนะคะอาจารย์
แต่ว่า <laughs> ใช่ครับแต่ว่าประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาแล้วกันนะครับเขาเปิดกว้าง
อืม ค่ะ
ให้คนกล้าคิดแปลกๆได้แล้วก็มีตัวอย่างของจริงด้วย
อืม อืม
แต่คนเหล่านี้นะครับ อัจฉริยะเหล่านี้เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งแรกๆทุกคนจะคล้ายๆกันไอน์สไตน์ก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งเลยกันครับเพราะตัวเขายอมรับเองคือจอห์นเนช จอห์นเนชนี่เป็นอัจฉริยะเลยครับเป็นนักคณิตศาสตร์นะครับได้รับรางวัลโนเบลทางเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
ครับเพราะทฤษฎีของเขานั่นแหละที่เรื่องเกมที่เขาคิดมาเองนั้น
อืม อืม อืมอืม
เขาเป็นคนที่เก่งมาก แต่ว่า ยอมรับว่าความคิดของเขาการความฟุ้งซ่าน
อืม
และทำให้เขาลำบากมาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าเสียสติเลยครับเป็นบ้าเลย
อืม อืม
ต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลต้องรับการรักษาตัว จนกระทั่ง เขาโกรธภรรยาเขา เพราะภรรยาต้องเซ็นอนุมัติให้เอาเข้าโรงพยาบาล
อืมอืม
ได้แต่ตอนนี้เขาเขาดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม
ทุกวันยังอยู่นะอายุมากแล้วเพราะเขาได้รางวัลโนเบลนะครับแต่อยากจะพูดให้ฟังว่า
ค่ะ อืม
จุดเริ่มต้นของอัจฉริยะแรกๆจะคล้ายๆกัน
อืม
พอมาถึงจุดหนึ่งมันจะแยกกันเป็นสองเส้นทาง
มันจะแยกออกได้เออ
ปัญหาอยู่ที่ว่ามันไม่มีป้ายบอก ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
ต้องรู้ด้วยตัวเองเออต้องรู้ด้วยตัวเองเหรอคะ
ผมก็บอกว่าคนจริงมันก็พอได้นะ
อืม
อย่างกรณีของจอห์นเนชเนี่ย ปัญหาเขาคือเขามีความ เชื่อมั่นตัวเองมากเขารู้ตัวเขาเก่ง
อืม อืม
และเขาไม่อยากจะฟังความคิดของคนอื่นด้วยเขาไม่อยากอ่านในตำรา
อืม
เพราะกลัวว่าความคิดในตำราจะมาทำให้ความคิดของเขาเขวเขาอยากจะค้นพบเองเขานะครับเขามีความมั่นใจมากเกินไป
อืม อื ม อืม อืม
เเขาเคยคิด แม้แต่จะแก้ทฤษฎีของไอน์สไตน์ แล้วก็เข้าพบไอน์สไตน์
ค่ะ
บอกไอน์สไตน์ว่าเขาคิดอย่างนี้เรื่องทฤษฎีของคุณไอน์สไตน์ก็น่ารักมากครับก็ฟังนะ
อืม อืม อืม
พอหนึ่งชั่วโมงจบไอน์สไตน์ก็บอกว่า young man you should study more physics
อืม
ก็คือเขาคิดเขาเอง
อืม
โดยที่ไม่มีพื้นฐาน
ค่ะ
ครับไอน์สไตน์ก็น่ารักกันนะ
อืมก็แนะนำ
มาได้ ท่านั้นผมอยากจะบอกว่าจินตนาการสำคัญนะครับแต่ว่า คนที่ฟุ้งซ่านคนที่สร้างสรรค์นั้นได้ครับ บอกอย่างได้
อืม
จะเกิดความสุขความทุกข์แตกต่างกัน
อืม
คนที่ฟุ้งซ่านจะอึดอัดจะโกรธจะทำไมอย่างโน้นจะทำไมใครเขามองเราแปลกๆอย่างนั้น
อืม อืม
ครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูว่า มันจะมีวิธีในการป้องกันยังไงได้บ้าง และที่สำคัญจะไม่ถามก็ไม่ได้เลยก็คือบ้านเราจะได้รับความเสี่ยงด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม
เดี๋ยวพักสักครู่แล้วมาติดตามกันค่ะ